นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ไปงานกาชาดครั้งแรกสิเป็นแนวใดทุกคน สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Yumi Channel เนาะเป็นคนลาวที่มาเฮียนอยู่ไทยเด้อเดี๋ยวมื้อนี้พวกเราจะไปเที่ยวงานกาชาดก็เลยจะถ่ายบรรยากาศตอนที่เราเดินทางไปให้ทุกคนเบิ่งโดยเราเดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที นั่นเอง การที่เรามาเฮียนอยู่ไทยเนาะหลักๆเลยเราก็ต้องเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะให้เป็นเพราะว่าจะประหยัดเงิน และก็ถือว่ามีความปลอดภัยหลายเลย เพราะว่าอย่างน้อยก็คนหลายกว่าและก็ความเร็วในการขึ้น เอ็ม อาร์ ที นี่ก็เร็วกว่าในรถเมล์หรือว่ารถหยังต่างๆ แล้วตอนนี้ยูมี่กับน้องก็ได้แปะเหรียญเข้ามาแล้ว ตอนนี้นะยูมี่เริ่มเดินทางที่ห้วยขวางเนาะไปอีกสถานีนึง ซึ่งเป็นสถานีลุมพินี แต่ว่าประเด็นคือบ่ฮู้ว่าเราต้องขึ้นฝั่งใด แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะทางหน้าเขาเจ้าก็สิมีป้ายให้เบิ่งว่าเออบ่นี่นะไปฮอดไสฮอดไสเด้ ถ้าสมมุติน้องๆที่หากก็เริ่มมาเรียนอยู่ไทยหรือเริ่มเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็สามารถเบิ่งได้เลยตามป้ายที่เขาเจ้าขึ้นทางเทิง เพราะว่าอันนี้นะเราก็เคยลงมาแล้วคือกันก็คือไปขึ้นคนละฝั่งแล้วก็ต้องย่างกลับมาขึ้นรถโง่กลับมาคือเก่าก็ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบค่อนข้างจะเสียเวลาเลยทีเดียว ตอนนี้ค่อยมากับน้องกันสองคนเนาะ และก็ตอนที่เราเดินทางนั้นประมาณสามทุ่มหรือว่าเก้าโมงแลงแล้ว รถไฟฟ้านี่นะค่อยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าปิดรอบสุดท้ายนะคือจักโมง ถ้าไผฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย หลังจากที่ท่ารถแป๊บเดียวก็ได้เข้ามาทางในแล้ว บอกเลยว่าถ้าไผขี้หนาวก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาหน่อยนึงเนาะถ้าสมมติว่าเราสิเดินทางไปหลายๆสถานี เพราะว่าตัวค่อยนะมักหนาวแฮงน้องค่อยนี่นะก็เป็นน่าจะเป็นรอบที่สองหรือว่ารอบที่สามนี่แหละที่เพิ่นเคยขึ้นนะเพราะส่วนหลายเพิ่นจะบ่ค่อยออกไปไสมีแต่ค่อยนั้นที่มักไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ แล้วก็สำหรับผู้ใดเนาะที่บ่ฮู้ว่าเออจะต้องบ่สถานีใดสถานีใดเขาเจ้าก็จะมีป้ายบอกแบบนี้ แล้วก็มีเสียงที่เขาเจ้าประกาศนั้นเราก็เริ่มฟังจากบ่อนนั้นแล้วก็เออถ้าฮอดแล้วก็ลงได้เลย ตอนนี้พวกเราก็ฮอดอยู่ลุมพินีแล้วเนาะกำลังจะย่างออกไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกตอนย่างออกมาเนาะนี่ก็แม่นบ่อนแบบบริเวณนี้เขาเจ้าเขาต้องย่างขึ้นไปทางเทิงอีก ประมาณชั้นหนึ่งถึงสองชั้นนี่แหละ แต่ว่าที่จริงแล้วเขาเจ้ามีคันไดเลื่อนขึ้นบาดเดียวเลย แต่ว่าเราไปบ่ทันได้เป็นเนาะก็เลยพากันย่างขึ้นแล้วก็มานั่งงงอยู่ว่าเอ้าสรุปแล้วมันแม่นบ่เพราะว่าสถานีนี้นะคือจังว่าแบบเขาเจ้ามีสองชั้นบ่ก็เลยพากันงงๆแน่แล้วก็เอ้ยหลงบ่วะคือโตค่อยเองนะก็เคยนั่ง เอ็ม อาร์ ที และก็เดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที ก็หลายเทื่อแล้ว แต่จักเป็นอย่างเวลาที่เราไปสถานีอื่นที่เราบ่ได้คุ้นเคยนะที่แบบว่าบ่เคยได้ลงไปนะก็สิหลงแน่จักหน่อยหลงตลอดเลยทุกๆรอบคือตอนนี้นี่ก็หลงอยู่ว่าเราจะต้องย่างไปทางใดจะต้องขึ้นจักชั้นถึงจะฮอดงานกาชาดที่ว่าเราได้เล็งไว้หั้นนะสรุปก็แม่นพากันย่างตามป้ายแล้วทุกคนป้ายพาไปทางใดก็ไปทางนั้น แล้วป้ายก็ชี้ให้เรามาทางนี้ ถามว่าเออมานำบ่ก็มาปะทุกคนตอนนี้เราก็ต้องย่างออกกำลังกายกันจักหน่อยเบิ่งคือต่ำๆย่างไปย่างมาก็เมื่อยอยู่เด้อนี่ทุกคนและสิ่งที่ค่อยงงกว่าก็คือขึ้นมานั้นมีสองชั้นอยู่ปอนนี้อีก แต่ว่าเท่าที่ไปอ่านแล้วก็ไปถามยามเขาเจ้าบอกเขาเจ้าก็บอกว่าเออมัน ຕັດທາງໄປຄົນລະບ່ອນພະນະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍບອກໃຫ້ເຮົາຍ່າງວົນມາທາງນີ້ ແຕ່ກໍຍັງງົງໆຢູ່ວ່າເອີບ່ອນນັ້ນມັนคือหยัง แต่ข้อดีคือถ้าสมมุติเฮาบ่ฮู้แบบนี้นะก็สามารถย่างไปถามยาม หรือว่านั่งย่างไปถามคนที่เขาเจ้าดูแลก็ได้ แต่ว่าอย่าอายเด้เพราะว่าช่วงแรกที่ข้อยมานี้ข้อยก็อายบ่กล้าไปถามเขาเจ้า แต่พอโดนๆไปแล้วแบบบ่ฮู้อีหลีแล้วก็หลงอีหลีนะจะได้เฮาก็ต้องถามคนที่เขาเจ้าฮู้ดีกว่า ถือว่าช่วย save ตัวเองได้หลายเลย เพราะว่าดีกว่าเฮามานั่งวนไปวนมา เสียเวลาปาทิ้มซื่อๆ ตั้งแต่เริ่มมาเรียนน่ะอยู่นี่เฮ็ดให้ข้อยเป็นคนที่กล้าถามกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะไปนั่นไปนี่คนเดียวเลย เป็นสิ่งที่ข้อยมักในตัวเองที่สุดณตอนนี้ พอขึ้นมาฮอดชั้นสองก็เห็นป้ายฟ้าๆอันนั้นก็เลยพากันย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆว่าสรุปแล้วนะเฮาต้องไปทางใดต่อ เพราะว่าเฮาเริ่มวนอยู่บ่นี่โดนแล้ว แต่ว่าจุดสังเกตของข้อยก็คืองานกาชาดแม่นบ่ทุกคนกับคนก็จะต้องมาหลายอยู่แล้วยูมิก็เลยคิดว่าถ้าบ่อนไหนที่มีคนหลายนั่นแหละเฮาลองตามเขาเจ้าไป แต่ก็ยังบ่มุมมาเบิ่งป้ายคือเก่าสรุปเบิ่งป้ายก็บ่ค่อยฮู้เรื่อง เพราะว่าบ่ฮู้ว่าบ่อนใดเป็นบ่อนใดนะก็เลยพากันตัดสินใจว่าโอเคย่างไปตามบ่อนคนหลายๆหั้นแหละ เพราะว่าเฮาสังเกตเห็นว่าเขาเจ้านั้นถือแนวกินมาเขาเจ้าซื้อแนวกินคล้ายๆแนวกินอยู่งานวัดมาหั้นนะเออย่างไปทางที่มีคนหลาย ๆ เลย ตัวเฮาเองนะตอนนี้ก็ต้องแข่งกับเวลานำแด่เพราะว่าตอนที่เฮามาน่ะเวลาก็ประมาณเกือบจะสี่ทุ่มแล้ว หรือว่าอยู่บ้านเฮาก็ประมาณสิบโมงแลงแล้วนะ มันเป็นมื้อสุดท้ายนำแด่เฮาก็เลยว่าย่านเขาเจ้าปิดก่อนก็ฟ้าวย่างแล่นสี่คูณร้อยไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็หยอดเหรียญออกไป พากันย่างมุ่งหน้าไปตามป้ายที่เขาเจ้าบอกนั่นล่ะ เวลาในการเดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที นะทุกคนที่จริงนะแป๊บเดียว แต่ประเด็นคือตอนย่างขึ้นนี่ล่ะ แต่พอมาฮอดบ่อนนี่นะข้อยมักศิลปะบ่อนนี่แฮงและก็มักที่ว่าเขาเจ้าเปิดโอกาสให้งานอาร์ตนะได้มาอยู่ในสถานีรถไฟหลาย ๆ สถานีเลย โตข้อยก็เคยเห็นหลาย ๆ บ่อนและก็มักแฮงเบิ่งนี่ทุกคนแต่ละเทศกาลก็สิบ่คือกันอีเด้เขาเจ้ามีเปลี่ยนไปเรื่อย ๆนำพอถึงตอนนี้แล้วก็ใกล้สิฮอดแล้วขึ้นขั้นไดเลื่อนนี่ก็สิฮอดแล้ว
ทุกคนตอนนี้เขาใกล้จะมาฮอดแล้ว เดี๋ยว ขึ้นบนนี้ก็น่าจะฮอดแล้วมือตอนนี้เป็นประมาณเอ่อตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มหรือว่าสิบโมงแลงนั่นเองแต่ว่า จะเฮาหาก็มาเนาะทุกคน ย่างขึ้นมาความเดียวจะมันซื้อมาทันกันนะ สูงสูงไหม ผม ผมร่วง เคยอันนี้มาเป็นเทื่อแรกเลย อควาแมน เอา ไปทางไหนต่อวะเธอ อุ้ยทุกคนบอกว่าจะไปทางไหน โอ้ย วันนี้มีคนหลาย น่าจะแมน น่าจะทางนี้แหละ นี่แหละทางนี้แหละมั้ง เขาจะพากันย่างกันแต่ว่าเขาพากันไป ไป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  ใช่แหละ เพราะว่า เร็วเร็วเร็ว
หลังจากที่ขึ้นขั้นไดอันนั้นแล้ว และก็ย่างข้ามทางมาบ่อนนี้ ถือว่าใกล้จะฮอดแล้วเนาะทุกคน สำหรับการเดินทางมางานกาชาดด้วยรถ เอ็ม อาร์ ที มื้อนี้ก็ถือว่ามีแต่ส่ำนี้เท่านั้น เดี๋ยวคลิปหน้าน่ะข้อยจะไปถ่ายงานกาชาดให้ทุกคนเบิ่งนำ จะเป็นคลิปต่อจากคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะมักคลิปนี้เด้อ บ๊ายบาย